กรณีของโรดแมปในการขับเคลื่อนประเทศจากนี้ต่อไปครับคุณผู้ชมเราพูดกันตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าอาจจะมีการเลือกตั้งในสิ้นปี หกสิบ หรือขยับไปเป็นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดูเหมือนเรื่องนี้จะชัดเจนขึ้นนะครับจากข้อมูลของพลเอกสมเจตบุญถนอมสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติบอกว่าถ้าพิจารณาตามกรอบขณะนี้แม้ว่ารัฐธรรมนูญจะผ่านประชามติไปแล้วแต่มันจะมีกระบวนการของการจัดทำกฎหมายลูกประกอบร่างรัฐธรรมนูญน่าจะเลือกตั้งไม่ทันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณธนิการเพราะว่าตามโรดแมปแล้วทางคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะต้องส่งกฎหมายลูก
ค่ะ
สี่ ฉบับที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งให้สนช.พิจารณาภายใน แปด เดือนนับจากวันที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้อย่างเป็นทางการสนช.ก็จะมีเวลาพิจารณาเนื้อหากฎหมายลูกแต่ละฉบับเป็นเวลา สอง เดือนพอพิจารณาระยะแล้วนะครับ กฎหมายลูก สี่ ฉบับเมื่อเสร็จสิ้นต้องจัดการเลือกตั้งภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันหรือว่าภายใน ห้า เดือน ถ้าดูตามกรอบเวลาต้องใช้ระยะเวลาจากนี้อีก สิบห้า เดือนไม่ทันครับคาดว่าจะเลือกตั้งได้จริงๆก็เดือนมีนาคมหรือเมษายนปี หกสิบเอ็ด ก็ไม่ถือว่าเป็นการเลื่อนโรดแมปนะครับทางพลเอกสมเจตสนช.บอกไว้แบบนั้นทุกอย่างเป็นไปตามกรอบเวลาเป็นไปตามกติกายังคงยืนยันอีกเสียงหนึ่งล่ะว่าการเลือกตั้งต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ค่ะส่วนความเห็นของอีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะที่ตอนนี้ก็พยายามออกมาเรียกร้องให้คสช.เดินหน้าตามโรดแมปก็คือจัดให้มีการเลือกตั้งภายในปีนี้เพื่อความเชื่อมั่นของประเทศเพราะว่าที่ผ่านมาได้เลื่อนการเลือกตั้งมาแล้วถึงสองครั้งค่ะคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าการไม่คืนอำนาจให้กับประชาชนจะทำให้ประเทศชาติยิ่งเสียโอกาสและสองปีเศษๆที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นแนวทางการปรองดองของรัฐบาลเลยนะคะ และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราเห็นความเคลื่อนไหวของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะที่ออกมาชี้แนะหรือว่าแนะนำนะคะให้มีการปลดล็อกพรรคการเมืองซึ่งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะก็บอกว่าปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เราจะเห็นการเดินเข้าสู่การเลือกตั้งที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นถึงแม้ว่าการเลือกตั้งจะไม่เกิดในปีนี้ก็ตามทีแต่สังคมให้ความสำคัญค่ะความสนใจก็จะอยู่ที่ว่าปัญหาของประชาชนจะได้รับการแก้ไขหลังเลือกตั้งแล้วยังไงหรือทำยังไงไม่ให้มีความขัดแย้งแบบเดิมอีกเพราะฉะนั้นในมุมมองของคุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าเห็นแบบนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะจำกัดการทำงานของพรรคการเมืองในปีนี้เพราะว่าเมื่อกฎหมายพรรคการเมืองบังคับใช้ก็ต้องมีการประชุมให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะ
อืมครับก็คุณอภิสิทธิ์คุณยิ่งลักษณ์ออกมาพูดนะครับส่วนที่สอดคล้องกันก็คงเป็นเรื่องของความปรองดองที่จะต้องไปแก้ไขปัญหาแต่ว่าดูเหมือนคุณยิ่งลักษณ์อยากให้เลือกตั้งปีนี้ซะเลยคุณอภิสิทธิ์มองไว้ว่าอาจจะไม่ทันปีนี้นะครับ
ค่ะ